สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอนะคะ วิธีการทำหมวก กัน เสมหะ อย่างนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย เริ่มจากการที่ใช้พลาสติก ถุงพลาสติกแก้วธรรมดานี่แหละค่ะ แบบนี้เลย แล้วเราก็เอาคัตเตอร์กรีดนะคะ กรีดออกมา แล้วก็ ตัดตามรูปทรง เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ถุงแบบนี้ ด้านที่เป็นมุม ด้านนี้เราผ่าออกนะ ให้มันเป็นอย่างนี้ ด้านนี้มุมนี้จะติดอยู่นะคะ ส่วนด้านนี้เราก็จะตัดมุมออก เพื่อให้ใส่ที่หัวแล้วมันจะไม่เกะกะ ส่วนมุมด้านล่างที่อ้า ตรงนี้เราก็สามารถตัดโค้งๆขึ้นมานะคะ เวลาสวมก็คือเราก็จะทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สวมหัวเลย ปุ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ ใส่หมวกของเราที่มีอยู่ที่บ้าน ง่ายๆค่ะ แค่นี้เสร็จเป็นอันเสร็จพิธี สู้ๆ